อยู่สกลบ่เจ้า อยู่สกลบ่ ได้ยินข่าวว่ากำลังตกแม่นบ่ เดี๋ยวสิพามาแก้ทางมวย สมุนไพรตัวนี้ใช้หลายคนแล้วนะครับ ผมจัดให้หลายคนแล้ว รู้สึกว่าไคแน่อยู่นะครับ สู้อยู่ บ่เหี่ยวคือบักเขือต้มดอก ไปเบิ่งกันเลย ผมสิพาไปเบิ่ง นี่นะครับ อันนี้ อันบ้านผมเอิ้นว่าฮ้อสะพายควายเด้อนะครับ หรือฮ้อสะพายควายนะครับ จะเป็นกึ่งเถากึ่งต้นเด้อ ไม้ชนิดนี้เด้อ สิเป็นเถาก็บ่เป็น สิเป็นต้นก็บ่เป็น มันกึ่งกลางนะครับพี่น้อง เอาสามใบหรือห้าใบนะครับ เอาไปต้มกินนะครับ เช้าแก้ว เย็นแก้ว ตามหลังอาหาร ถ้าคนเป็นโรคเบาหวาน หัวใจ ความดัน แต่ถ้าคนบ่ได้เป็นโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจนะครับ เบาหวานนั่น ก็ให้กินก่อนอาหารก็ได้นะครับ เช้าแก้ว เย็นแก้วคือกันนะครับ บาดนี้ อันนี้สำหรับใบเด้อที่ผมอธิบายมาใช้ต้มนะครับ บาดนี้สำหรับแก่นนะครับ บางคนบ่เข้าใจคำว่าแก่นเด้อ บาดนี้ คำว่าแก่นในภาษายานี่คือเนื้อไม้ของเขานะครับ นี่ เนื้อไม้นี่ เทิงเปลือกก็ได้นะครับ บ่เอาเปลือกก็ได้นะครับ คือเอาเนื้อไม้ทางในนั่นแหละ เว้าง่ายๆ คือเนื้อไม้ เพราะว่าบางคนเพิ่นบ่เข้าใจนะครับ บางคนเข้าใจคำว่าแก่นนี่สิเอาฮอดแก่นกลางๆ ใจไม้เลย มันบ่แม่นนะครับ แก่นในภาษายาคือเนื้อไม้นะครับ เข้าใจบ่นะครับ นี่คือต้นฮ้อสะพายควายแบบโบราณเลยนะครับ ที่ผู้เฒ่าไปฆ่างัวฆ่าควายแล้วต้มกินนะครับ ควายมันเมื่อยนะครับ แบกควายไปขายเลย นี่ล่ะคือชนิดนี้นะครับ เกิดตามป่าตามดงเฮานี่ล่ะครับ แต่ว่าหั้นใกล้สิดับแนวแล้วล่ะ เขาเจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเบิดล่ะนะครับ ผมสิบอก เอาเนื้อไม้ของเขานั่นไปต้มนะครับ ต้มหนึ่งกำมือเด้อ อย่าเกินกำนะครับ ยาบ้านเฮาอย่าเกินกำนะครับ กินเดี่ยวได้นะครับ กินเดี่ยวๆ เลย กิน 5 มื้อหรือ 7 มื้อก็เห็นผลแล้วนะครับ ตามหลังข้าวนะครับ เช้าแก้วเย็นแก้วนั่นแหละ ถ้าคนบ่เป็นโรคความดันเบาหวานหัวใจนั่นนะครับ ถ้าคนเป็นโรคพวกนี้ก็กินนะครับ ตามหลังอาหารเด้อ 7 มื้อนะครับ หรือ 5 มื้อเห็นผลนะครับ กิน 7 มื้อหรือ 5 มื้อไป ถ้ายังบ่เห็นผลก็เว้นไว้จัก 2 มื้อ จั่งมาต้มกินต่อนะครับ บ่โดนกำลังเจ้าก็สิกลับคืนมา บ่เป็นมะเขือต้มครับ แล้วอาการที่เจ้าปวดเมื่อยเกิดจากการขับรถไถ ขับรถตู้ล่องลงส่งคนลงกรุงเทพฯ ก็สิบ่ปวดบ่เจ็บครับพี่น้อง นี่ล่ะนี่ ฮ้อสะพายควายนี่ เอา หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจเด้อ ถ้าคลิปนี้มันดี บอกต่อแชร์ออกไปเด้อครับเด้อ เป็นอันวิทยาทานเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว คลิปนี้สวัสดีครับ